สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะผมกับซีโน่ครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปพบกับสถานที่สุดมหัศจรรย์นั่นก็คือวิหารที่ทำจากเกลือครับซึ่งอยู่ใต้ดินลึกไปถึงหกร้อยฟุตนะครับมันตั้งอยู่ที่ประเทศโคลัมเบียครับอุโมงค์ที่จะนำไปสู่โบสถ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของโคลัมเบียครับให้ความรู้สึกเหมือนทางเข้าสู่ส่วนลึกที่สุดของโลกมันมืดและชื้นมีกลิ่นกำมะถันเล็กน้อยลอยอยู่ในอากาศแต่หลังจากผ่านพ้นไปประมาณ สองถึงสามร้อย หลานะครับทางเดินก็จะค่อยๆกว้างขึ้นนะครับเพื่อเผยให้เห็นสัญลักษณ์และรูปปั้นแกะสลักของนิกายโรมันคาทอลิกรูปปั้นทั้งหมดนะครับถูกแกะสลักจากเกลือครับวิหารของโคลัมเบียตั้งอยู่ลึกใต้ดินประมาณหกร้อยฟุตครับในเหมืองเกลือเก่าของซิปากิล่านะครับนอกเมืองโบโกตาครับในช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะครับจะมีผู้คนหนาแน่นเป็นพิเศษโดยมีผู้เข้าร่วมงานหลายพันคนเลยทีเดียวครับวิหารแห่งนี้นะครับยังมีสถาปัตยกรรมที่ชวนน่าพิศวงอีกด้วยครับซึ่งสร้างขึ้นในถ้ำและอุโมงค์ที่คนงานเหมืองทิ้งไว้ในเมื่อพวกเขาไม่อยู่แล้วนะซึ่งพวกเขาก็แกะสลักเกลือสินเธาว์นับล้านตันเมื่อสองศตวรรษก่อนด้านล่างของพระวิหารนะครับเปิดออกเผยให้เห็นทางเดินสามทางครับที่แสดงถึงการประสูติการตรัสรู้และการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์ครับมีโดมมีโคมไฟระย้าและไม้กางเขนขนาดมหึมาที่สูงจากพื้นจดเพดานส่องสว่างด้วยแสงสีม่วงครับมานั่งเต็มไปด้วยผู้ที่ศรัทธาและเมื่อคณะร้องเพลงประสานเสียงร้องเพลงพร้อมกันแล้วนะครับเสียงก็จะโอบล้อมภายในห้องสร้างบรรยากาศที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับจุดเริ่มเมื่อก่อนนะครับคนงานเหมืองสวดมนต์ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเล็กที่สร้างขึ้นภายในถ้ำที่พวกเขาทำงานอยู่นะครับพวกเขาจะสวดอ้อนวอนพระแม่มารีเพื่อปกป้องพวกเขาจากก๊าซพิษการระเบิดและอุบัติเหตุต่างๆช่วยเขาอยู่รอดปลอดภัยในการทำงานนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งแรกนะครับสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบครับงานนี้อันตรายมากผู้ดูแลมหาวิหารกล่าวถึงการขุดเหมืองเกลือซิปากิล่านะครับซึ่งเริ่มทำเหมืองเกลือเชิงพาณิชย์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าหลังจากงานทั้งหมดเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับคนงานเหมืองก็ทิ้งเครือข่ายอุโมงค์และหลุมและทางเดินขนาดใหญ่ไว้วิศวกรเหมืองแร่ที่เกษียณอายุกล่าวว่าเหมืองทั้งหมดส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้างและปิดผนึกไว้แต่คนงานเหมืองและเจ้าหน้าที่ของโบสถ์ซิปากิล่านะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลในประเทศคาทอลิกที่ลึกล้ำแห่งนี้เกลี้ยกล่อมรัฐบาลโคลัมเบียให้เปลี่ยนพื้นที่ว่างเป็นโบสถ์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามและพวกเขาก็ทำสำเร็จวิหารเปิดมีผู้แสวงบุญนักเดินทางเดินทางมาเยี่ยมชมเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับมันก็มีปัญหาด้านโครงสร้างทำให้ต้องปิดตัวลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบและนั่นคือตอนที่คนงานเหมืองหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนและช่างแกะสลักจำนวนหนึ่งนะครับถูกนำเข้ามาเพื่อสร้างวิหารแห่งใหม่ซึ่งอยู่ต่ำกว่าวิหารเดิมประมาณสองร้อยฟุตเพราะวิหารเดิมถูกปิดไปเนื่องจากอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เสถียรนะครับมันเป็นภารกิจที่ขนาดใหญ่เพราะเพียงแค่แกะสลักสถานีไม้กางเขนลงในกำแพงก็ใช้เวลานานถึงห้าปีความท้าทายอีกประการหนึ่งก็คือการย้ายแท่งบูชาหินเกลือขนาดใหญ่ของไซต์เก่าไปยังไซต์ใหม่นะครับซึ่งมันก็มีขนาดใใหญ่มากและหนักมากถึง สิบหก ตัน คนงานต้องตัดมันออกมาเป็น สาม ชิ้นนะครับเพื่อเคลื่อนย้ายครับ แต่พวกเขาก็ทำได้ครับ ความพยายามของพวกเขาดูเหมือนจะได้ผล วิหารแห่งนี้ยังคงมีผู้คนเดินทางมาเยี่ยมชม สร้างเศรษฐกิจภายในท้องถิ่นจากการท่องเที่ยว ส่วนการทำเหมืองเกลือในซิปากิล่าเริ่มลดน้อยลงครับ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญทางศาสนามารวมตัวกันที่นี่มากขึ้นครับ มัคคุเทศก์กล่าวว่าสถานที่ดังกล่าวมีผู้เข้าเยี่ยมชมประมาณปีละถึง หกแสน คนต่อปีเลยนะครับ และแม้ว่าจะไม่ใช่หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แต่รัฐโคลอมเบียได้ประกาศให้มหาวิหารของเกลือนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งแรกของโคลอมเบียอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ